ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ หมายถึง ความสามารถในการกำหนดความหมายหรือขอบเขตของตัวแปรต่างๆ ตามที่อยู่ในสมมติฐานหรือที่เกี่ยวข้องกับการทดลอง ให้เข้าใจตรงกัน เป็นภาษาง่ายๆ ชัดเจน ไม่กำกวม เพื่อให้สามารถระบุสิ่งที่สังเกตและวัดได้ นิยามเชิงปฏิบัติการจะแตกต่างจากคำนิยามทั่วๆไป คือ ต้องสามารถวัดหรือตรวจสอบได้ ซึ่งเป็นคำนิยามของตัวแปร ตัวอย่างนิยามเชิงปฏิบัติการ การเจริญเติบโตของพืช หมายถึง การที่พืชสูงขึ้น ลำต้นใหญ่ขึ้น และมีจำนวนใบมากขึ้น การเจริญเติบโตของพืช คือ ตัวแปรที่เราต้องการศึกษา ความสูง ความใหญ่ จำนวนใบ เป็นสิ่งที่เราสามารถวัดได้ ตัวอย่างนิยามเชิงปฏิบัติการ นิยามทั่วไป กรด คือ สารที่ทำให้กระดาษลิตมัสเปลี่ยนแปลง นิยามเชิงปฏิบัติการ กรด คือ สารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง อาจกล่าวได้ว่า นิยามเชิงปฏิบัติการ หมายถึง ความหมายของคำหรือข้อความที่ใช้ในการทดลอง ที่สามารถสังเกตตรวจสอบ หรือทำการวัดได้ ซึ่งจำเป็นต้องกำหนดเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก่อนทำการทดลอง ถ้าผู้เรียนเห็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ ในกิจกรรมรถแข่ง DIY จิ๋วแจ๋ว ผู้เรียนสามารถกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการได้ว่าอย่างไรบ้าง
สถานการณ์กิจกรรมรถแข่ง DIY จิ๋วแจ๋ว กำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการได้ดังนี้ 1. รถแข่ง DIY จิ๋วแจ๋ว หมายถึง รถของเล่นที่ตัวรถทำจากไม้หนีบผ้า เพลารถใช้ไม้เสียบลูกชิ้นและหลอด ล้อรถใช้กระดุมพลาสติกที่มีขนาดแตกต่างกัน 2. ล้อรถแข่งขนาดใหญ่ หมายถึงกระดุมพลาสติก มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3.5 เซนติเมตร 3. ล้อรถแข่งขนาดเล็ก หมายถึงกระดุมพลาสติก มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เซนติเมตร 4. ความเร็วหมายถึงเวลาที่รถแข่ง DIY จิ๋วแจ๋วใช้ในการเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้น Start ถึงจุดสิ้นสุดที่เส้นชัย Finish 5. สนามแข่งรถหมายถึงวัสดุที่ทำด้วยไม้มีความลาดชัน 15 องศา ความสูง 30 เซนติเมตร ความกว้าง 40 เซนติเมตร ความยาว 200 เซนติเมตร และความสูงของขอบสนาม 5 เซนติเมตร โดยมีการกำหนดจุดเริ่มต้น Start และจุดสิ้นสุด Finish เรียนรู้บทเรียนออนไลน์ถัดไป ในเรื่องการกำหนดและควบคุมตัวแปร ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ